รู้สึกแว่งปลดล็อกอ่ะรู้สึกไหมรู้สึกเหมือนพี่ไหมว่าเหมือนเรายกภู ยกยกรถบรรทุกออกจากภูออกจากอกอ่ะ เอ้ย โอ้โห ผมบอก บอกว่าน้องผากระโดดน้ำโอ้โหถ่ายไม่ทัน โอ้โห สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักของผมนะครับอ่ะพบกับผมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่สิบแล้วนะสี่สิบแล้ว ก็เดี๋ยวกลับมาในหมวดของปลาบ้างนะหลังจากที่ไปหลงอยู่กับหมึกสักพักใหญ่ๆนะ <laughs> ก็กลับมาสู่ปลามั่งกลับมาสู่ปลามั่งเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเอ๊ะนี่มันช่องปลาหมึกหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นช่องรวมๆนะเกี่ยวกับการตกปลานะตกปลาตกหมึกอะไรที่มันเคลื่อนไหวในน้ำได้นะนั่นแหละคือช่องผมอ่า ก็ บอกก่อนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือวันนี้วันที่สิบสามนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่สิบสี่ผมจะต้องพา ฝรั่งนะเขาเช่าที่อพาร์ตเมนต์นี่แหละ เขาให้ผมพาไปตกปลา ทุกปีแต่เวลาเขามาให้ผมพาไปตกปลาปีแล้วพาไปตกปลาสวายตัวเล็กๆอ่ะ เขาบอกว่าเขาเบื่อละเขาเบื่อ catfish ละเขาอยากได้ปลาอื่นๆบ้างนะตัวใหญ่ๆนะอ่ะผมก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปบ่ออเมซอนที่อยู่พัทยานะครับอ่าก็จะมีเหลืออยู่ไม่กี่บ่อมั้งน่าจะเหลือแค่บ่อเดียวที่เป็นบ่ออเมซอนด้วยนะอืมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปส่วน อี พี ที่สี่สิบเนี้ย ก็จะมีกิจกรรมสำหรับคนที่เคยเคยเล่นมาแล้วแล้วก็คนที่ติดตามอยู่เรื่อยๆก็จะรู้ว่าทุกๆสิบ อี พี นะผมก็จะมีของแจกนะอ่า สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สิบนี้ก็อ่ะมาดูของรางวัลก่อนเหมือนเดิมฮะ รอบนี้มีสองรางวัลนะอ่ะ อันแรกนะผมเตรียมไว้แล้วก็คือกระเป๋าใส่โยนะครับยี่ห้อแจ็คเวย์นะของใหม่นะผมซื้อมาผมก็แกะพลาสติกออกแหละแล้วลองดูนี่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 เออ แต่ผมก็ไม่ใช้ดีกว่าอ่ะเก็บไว้ให้เป็นรางวัลกับเพื่อนๆอ่าใบนี้ผมซื้อมาสามร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ะ กระเป๋าใส่โยนะครับอีกรางวัลหนึ่งอันนี้ผมชอบมากอ่ามันอาจจะไม่ตกไม่เกี่ยวกับตกปลาจ๋านะแต่มันก็นั่นแหละมันใช้ในเวลาตกปลาได้ อันนึงก็คือกระติกน้ำนะครับ กระติกน้ำผมใช้อยู่ ไม่ได้ใช้ใบนี้นะ <laughs> ผมซื้อมาสองใบนี่ใบนี้ผมบอกได้เลยว่าผมใช้มาหลายยี่ห้อแล้วผมมาจบที่ที่ตัวนี้เลย ใส่น้ำแข็งเต็มๆนะเก็บได้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง สวยด้วย ใหญ่ด้วย แต่ก็เหมือนไม่ใหญ่มากนะก็คือพกได้อะเออ อันเนี้ยเพื่อนๆไม่อดน้ำแน่นอนสำหรับเข้าหมายนะครับดีมากดีมากผมบอกได้เลยว่า อันเนี้ยเจ๋ง ผมใช้มาหลายยี่ห้อแล้วไอ้พวกเยติทั้งหลายอ่ะแป๊บเดียวผมบอกได้เลยแป๊บเดียวละลายครับแล้วก็ใส่ได้น้อยด้วยอันเนี้ยจุใจครับได้แน่นอนครับ อ่ะก็จะมีสองรางวัลนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นนะก็คือผมจะมีให้ตอบคำถามท้ายคลิปนะครับว่า เอ่อ คำถามนี้อาจคำถามง่ายๆเลยแหละถ้าคนดูจนจบนะต้นจนจบนะตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน อ่าไม่มีพลาดเพียงแต่ว่ามาสุ่มกันว่าใครจะได้แค่นั้นเองนะก็จะมีจับฉลากถ้าคนที่มาใหม่นะยังไม่เคยเล่นนะลองไปดูคลิปทุกๆไอ้พวกคลิปที่ อี พี ที่สามสิบ อี พี ที่ยี่สิบ อี พี ที่สิบไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มีมีแค่ยี่สิบกับสามสิบลองไปดูแล้วกันว่ามันเป็นเล่นยังไงเล่นแบบไหนผมผมให้ผมแจกอะไรไปมั่งแล้วอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่สะดวกใครจะเล่นก็ ลองได้ลองได้ลองได้ บอกเลยว่าไม่มีค่าไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรงั้นผมส่งให้ฟรีอ่ะจะไป จะไปอยู่ต่างประเทศเลยอยู่แค่ประเทศไทยก็พอแล้ว <laughs> อ่ะก็สองรางวัลนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กันเลยเดี๋ยวผมเตรียมของก่อน อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวดูกันว่าไปตกที่ไหนนะแล้วจะได้ตัวบ้างหรือเปล่าอ่ะ ติดตามชมครับติดตามชมครับไป Are you ready นะ ไปก็เดี๋ยวออกเดินทางกันนะครับ เดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนอีกคนนึง This way this way this way ก็ถึงแล้วนะครับ ก็บ่อใจแอน เหมือนเดิมนะบ่อที่ผมมาหาปลาแมวประจำนะครับ บางคนที่แบบเฮ้ย บ่ออย่างนี้มันจะมีปลาอเมซอนได้ไงมีนะบ่อนี้มีนะแล้วก็ไซส์ไม่ธรรมดานะฮะ เนี่ยให้ดูรูปภาพนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม อ่า สวัสดีฝ้าย สวัสดีจ้าเอ้ยวันนี้พา พามาให้ผามันจัด เพื่อนๆเคยไหมเคยที่แบบว่าเอ่อเวลาเราไปขิงเพื่อนได้เยอะว่าเฮ้ยที่นี่ปลาโหที่ปลากินดีปลาใหญ่นะอะไรอย่างงี้นะแล้วพอถึงเวลาวันที่เราพามันมาจริงๆอ่ะ มันจะกดดันนะเออ ซึ่งวันนี้ผมไม่กดดันครับเพราะว่า ความกดดันทั้งหมดผมยกไปให้น้องคนนี้แล้ว <laughs> แนะนำไม่รู้จักฮะอันนี้น้องภูผานะฮะฉายาก็คือ ภูผามาเยือนไม่สะเทือนได้ไง ถ้าสายบุฟเฟ่นะบอกได้เลยว่าสยองฮะน้องคนนี้เขาขนไปเยอะแล้วนะทั้งปลานิลปลากระพงอะไรที่เกี่ยวบุฟเฟ่นี่คนนี้สุดยอดแล้วในพัทยา เอ้ยคนนี้น้องเขาจะเป็น staff เป็นเทรนเนอร์ให้กับฝรั่งวันนี้นะเออซึ่งผมโยนภาระไปให้มันหมดละผมไม่สนใจแล้วผมตกแต่ปลาแมวอย่างเดียว <laughs> อ่า This Mister Jason นะ from England. uh, take take video, yes.
Hello.
Put on my channel. This Mister Martin. Yes. Okay, I hope you lucky today นะ
Oh, we will. We will.
ก็บ่อนี้นะ สวยครับ ถ้าคนอยู่พัทยาไม่เคยมาลองมาดูนะ นอกจากปลาเก็ดปลาเก็ดปลาปลาหลักๆที่เราตกอยู่แล้วปลานิลปลายี่สกอะไรพวกนี้นะสวายพวกนี้นะ ก็นี่แหละที่ผมบอก มันมีอะไรแอบๆอยู่อีกเยอะ สวัสดีกุ้ง จัดมันจัดหน่อยสองคนพามา โอ้โห เตรียมที่ เตรียมเตรียมที่พี่พี่นอนแทนเนี่ย เนี่ย your place here เนี่ย good ไหม ก็วันนี้ส่วนผมนะ เดี๋ยวผมจะตกปลาแมวรอนะครับเอาไปให้ลูกๆผมนะเออ ส่วนนี้ก็ปล่อยให้เขาตกปลาใหญ่กันไปนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะถ่ายแต่ให้ดูแต่ปลาแมวผมนะ ผมก็จะถ่าย ถ้าเขาได้ปลาใหญ่ผมก็จะถ่ายให้ดูด้วยนะ เออ เออเดี๋ยวบอกเรื่องอเมซอนก่อนบางคนไม่ทราบนะว่าปลาอเมซอนนะ มันเป็นยังไงนะ ปกติแล้วปลาอเมซอนมันก็อยู่ที่อเมซอนแหละ แต่เรานำเข้ามานะครับ มันค่อนข้างมีราคาแพงนะ อย่างเช่นปลาอาราเพมาอะไรพวกนี้นะเขาขายกันเขาขายกันเป็นเซนเลยนะ เออระดับสิบเซนเท่าไหร่เออฟุตหนึ่งเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะ ยิ่งโตยิ่งมีราคาแพงนะครับ แล้วเป็นเรื่องของสีด้วย ถ้ายิ่งสีจัดๆสีแดงจัดๆนี่ยิ่งแพงนะครับเพราะนั้นปลามีราคา การตกปลาเพศนี้ก็จะค่าคันก็ค่อนข้างสูงไปไปด้วยตามไปด้วยนะฮะเออมันก็จะมีพวก red tail alligator พวกนี้พอได้ขึ้นมาอย่างอาราไพมาเนี่ยตัวมันใหญ่ มันไม่สามารถที่จะแบบว่า ยกขึ้นมาแล้วมาถ่ายรูปข้างบนได้นะ มันต้องลงน้ำไปถ่ายนะครับ เพราะด้วยความที่มันมีน้ำหนักในตัวนะ เออ การที่ยกขึ้นมาแล้วมาวางเนี่ย แล้วเรื่องของอุณหภูมิอะไรพวกนี้บาง sensitive นะ มันตายได้ง่ายๆครับ เพราะว่าเราตกมันมาเยอะมันมาแล้วเนี่ย มันก็เหนื่อยพอละ เอาขึ้นมันขึ้นไปอีกให้มันขาดอากาศอะไรอีกมันก็ยิ่งแบบ อืม อาจจะตายได้แล้วปลามันไม่คุ้มนะฮะแต่ค่าคันเบ็ดไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ปลาตัวหนึ่งตายนี่คือผมบอกได้เลยว่าบ่อก็เสียหายเยอะ เพราะนั้นก็ ตกกันก็ทำตามเขาถึงต้องมีstaff ต้องมีเทรนเนอร์คอยควบคุมนะครับ อ่า หรืออย่าง alligator เงี้ยจะมานั่งปลดเบ็ดเอง ให้ลูกค้าปลดเบ็ดเอง ผมบอกได้เลยว่านิ้วขาด <laughs> ต้องมีเทรนเนอร์คอยปลดให้อะไรด้วยนะ เพราะอันตรายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกันนะครับ อืม เอ้าได้แล้วปลาเล็กนี่ เดี๋ยวผาเขาจะเริ่ม เริ่มอ่อยแล้วนะฮะ อืมนึกว่าตีกอล์ฟนะโอ้อืมโคตรไกล ก็ uh, have uh, this bread for crayfish for catfish
Yeah.
อ่าฮะ and I have meat for the predator fish uh, alligator gar uh,
All right.
red tail or uh, arapaima
Arapaima, right. So bread for catfish.
for cats and crab.
But other Right, okay.
Yeah.
But other bait for other species.
Yes yes different.
Yeah. Different, yeah.
Yeah. เอาเป็ดไหมเอาเอาเป็ดเกี่ยวเป็นเหยื่อไหม เฮ้ยไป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 หาเอาเลย จัดการเลย first one อยู่ไหม ตัวแรก ตัวแรกซ้อม example example
Yes.
อ่าฮะแล้วตัวแรกมาแล้วฮะ น้องผาจัดให้ครับ อะไรครับเนี่ย who who first who first มาติน เจสัน นี่นะมาแล้วตัวแรก เฮ้ยมันนี่กินเร็วว่ะเฮ้ย เฮ้ยถือว่าเร็วนะ วันนี้น้องน้องเข้างานไวนะฮะ เออเอาให้ปวดหลังอ่ะวันเนี้ย
Ah, definitely.
นี่เพิ่งเริ่มเองนะเพิ่งเริ่มเองนะ
Yeah.
Big big or small?
I'm not sure.
Maybe duck. Many duck here.
Yeah, I, I definitely want to get the other way.
อันนี้อะไรขนมปังวะ ตอนนี้ตัวนี้เอ่อเทรนเนอร์ว่าจะเป็นตัวอะไรครับตัวนี้คิดว่า <laughs> ไม่มั่นใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดาผิด <laughs> ออกกล้องด้วยนะ เฮ้ย พี่ว่ามันต้องมีปลาบึกว่ะ
เอากระโห้
เฮ้ยกระโห้เว้ย น้องผาบอกกระโห้อะผมว่าปลาบึกนะโหดูทรงมันดำนี่ดูทรงมันดูทรงมันดึงดึงนี่ตื้อๆตัวแรกครับ สวายนะฮะโอ้ย catfish catfish สวายนะสวายเป็นรับแขกไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวอื่นก็มา เฮ้ยทำไมมันดึงตัวแค่นี้มันดึงหนักยังวะ
น้ำมันลึกพี่
เออ เออ
แรงดีมาก
First one is a catfish. No no problem. เดี๋ยว wait for big big more ก็เล่นพวกนี้รอไปก่อนมันต้องเดี๋ยวก็ต้องมีผิดคิวแน่นอน อืมไม่ต้องห่วงฮะ นี่น้องผาฟิตน้องผาฟิตเมื่อคืนไม่ได้แอบไปตกกุ้งฮะวันนี้เลยฟิต <laughs> มาแล้วครับหนึ่งตัวครับเฮ้ยได้อยู่ size size โอเคอยู่ นี่ครับ พี่เขาตกปลานิลเหมือนกับผมนะครับ แต่พี่เขาซัดไปสองซัดตัวใหญ่ไปแล้วนะอุ้ยปลาทับทิมด้วย ได้ปลาแพงครับปลาแพง เอ้ยไซส์ได้อยู่พี่ Sorry นะ big fish big fish เฮียเฮียดึงคันกับตกน้ำ มาครับตัวแรกครับ โอ้ยปลานิลของน้องแมวผม นี่ไง tilapia tilapia normal tilapia cheap tilapia sixty บาท per one kilo ต่อนะของผมมันต่อนะ ปลาน้อยปลาน้อย อันนี้ของใหญ่ต้องใช้เวลานะฮะ ของดีต้องใช้เวลา ฝรั่งเขาก็ไม่ซีเรียสนะนี่เจสันกับมาตินเขาก็เหมือนเขามานั่งอยู่ชายหาดชิวๆนะ อากาศมันดีด้วยแหละ อันนี้ไม่ร้อน ก็ช่วงนี้เป็นช่วงจำศีลนะฮะก็เงียบกันทั่วบ่อนะครับ แต่ว่าน้องผาบอกแล้วว่าช่วงเช้ามันมันกินไม่ค่อยจัดหรอกปลา วันนี้น้องผาก็จะถมเหยื่อนะ ถมเข้าไปฮะไม่กินก็ถมเข้าไป เอาให้กินนะ ก็ช่วงค่าเวลานะครับขอแนะนำให้รู้จักนะฮะ น้องมูมูนะน้องมูมูนะฮะ <laughs> เป็นเด็กเอ็นประจำบ่อนะครับ มูมูกินเปล่าอ้าว กินไหมโอ้โห นี่นะน้องน่ารักนะฮะโดนัลด์ดักนะฮะ อย่ากัดนิ้วดิ มูมู นี่นี่นี่เออ นี่ขวัญใจนะขวัญใจเด็กๆนะครับ ครับป่ามาแล้วครับป่ามาแล้วครับอยู่ไหมอยู่ไหม รอตั้งนานนะโอ้โหกว่าจะมา สวายว่ะ ใช่ไหม เห็นหนังมันอะ ปลาดุกเหรอ อ๋อ catfish real catfish เลย <laughs> ยังไม่เจอสปีชีส์ที่แบบหายากๆนะ อ่าแต่ว่าอะไรฆ่าเวลาก่อนนะอ่านี่ปลาดุกนะ รัสเซียรัสเซีย ประมาณสามโลฮะรัสเซีย อ่า นี่นะมาตินครับได้ตัวนี้นะปลาดุกนะปลาดุกยักษ์ปลาดุกรัสเซีย
See, it's a different one.
รัสเซีย Russian catfish
This man.
โอ้โห ผมบอก บอกว่าน้องผากระโดดน้ำโอ้โหถ่ายไม่ทัน โอ้โห ผาโดดโดดใหม่ได้ไหม ถ่ายไม่ทัน โอ้มันโดดเบ็ดหล่นน้ำมันโดดลงไปให้เลยอ่ะ ปลามันกินเบ็ดผมนะแล้ว stand อ่ะมันไม่แข็งแรง มันหล่นไปทั้ง stand ทั้งคันเบ็ดเลยเนี่ยเปียกน้ำไปเนี่ยผา เจ้าผาก็โดดลงไปให้ โหผาไม่ทันว่ะถ่ายฉากเมื่อกี้ ไอ้นี่พี่ยี่สกไง ยี่สก ไอ้เขาทุ่มเท ไอ้ไอ้ที่เล่าเล่าให้ฟังว่าโดดน้ำบ่อยๆพี่นึกว่ารถหรือว่าพูดเล่น ครับพี่โอขอบคุณมากครับพี่เอก ยี่สกโอ้โหตัวแค่นี้ ผาไม่คุ้มเลยว่ะ มาแล้วมาแล้วของผมมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยไซส์ใหญ่ด้วยว่ะผา เฮ้ยแน่นอนเอาตัวเนี้ย เฮ้ยนินโบนินโบนินโบ เออผาเขาเปลี่ยนชุดหน้าให้ผมนะ เขาบอกว่าชุดอันทำแบบนี้ดีกว่านะครับ ปลาอยู่แน่นอน ให้ได้อยู่ นินโบครับนินโบเอ้ยมาแล้วครับผมผาหู ตอนนี้ ผมเริ่มกดดันแล้วนะฮะเพราะว่า ตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งสองโมงครึ่งแล้วฮะ แต่คนที่กดดันกับผมคือน้องผานะฮะ <laughs> ทำทุกวิถีทางแล้วนะ ถมก็แล้วนะ เดินหาก็แล้วนะน้องก็ยังไม่มานะตอนตอนตอนแรกฝรั่งเขาเขาก็โอเคนะครับแต่ตอนเช้าเขาไม่มีปัญหาครับแต่ตอนนี้เขาเริ่ม ลนลานและกดดันพวกเราแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ แต่ผมว่ามันต้องมามันต้องมาเรามีเวลาเหลืออยู่สามสี่ชั่วโมงเนี่ยต้องได้ต้องได้เย็นๆอาจจะตึงตังก็ได้นะ สู้ๆรู้สึก เออรู้
โอ้โหนี่ถ่าย
รู้สึก
GoPro หมดไปสองสองก้อนแล้วมั้ง
สัมสัมภาษณ์ก่อนว่ารู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ เครียดจะไม่เครียดจะไม่เครียด
ยิ้มอ่ะ
กินให้พ่อหน่อยนะลูกนะ กินให้พ่อหน่อยนะลูกเดี๋ยวปีหน้าเขาไม่มานะลูกนะ เดี๋ยวพ่อขาดเราได้นะลูกนะ กินเบ็ดให้พ่อหน่อยนะลูก มาแล้วใหญ่ของใหญ่ไหมเก็บเก็บเบ็ดไหม ขวางไหมคันนี้คันนี้เก็บไหม มาอีกนะมาอีกตัวนะมาตื่น พี่ไอ้หน่อยเอาทีนี้กินกันเละเทะหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ใครใกล้ใครนั้นจัดให้เลยครับตอนนี้ อยู่ไหมพี่เอกอยู่ไหม อยู่แล้วล่ะช่างมันเถอะ อยู่เหรอพี่เอาเลย โอ้โหพี่วุ่นวายเบ็ดเก้าคันเนี่ยทางเนี้ย อันนี้กินกันเละเทะหมดแล้วนะอันนี้ มาอีกก็เอาให้ผมนะโอ้โหมันจะลงเพราะยี่สกตัวนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย มาดูกันว่าปลาอะไรนะ เออหลังจากที่รอมา หกชั่วโมงได้สวายเล็กหนึ่งตัวก่อนหน้านี้แล้วก็ตัวนี้ตามมาติดๆเลย งานเลยท่าทางวันนี้ รู้สึกแว่งปลดล็อกอ่ะรู้สึกไหมรู้สึกเหมือนพี่ไหมว่าเหมือนเรายก ยกยกรถบรรทุกออกจากผู้ออกจากอกอ่ะ ไปเยอะๆไปอีกนะ เล่นนานๆ you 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 have you have Jason นะ you can sweep ได้นะ you can tag tag ได้นะ เก็บเป้าเก็บเบ็ดเป้าเก็บกาวะเนี่ย เดี๋ยวมันจะพันเนาะ ได้อยู่ไหม เออท่าท่าเยอะสวยนะได้อยู่นะเนี่ยท่าเนี้ย เออ อันนี้น้องผาบอกว่าเป็นกระโห้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า แต่ <laughs> ถ้าดึงหนักๆนี้ก็มันก็มีไม่กี่ตัวแหละบึก red tail กระโห้มีแค่สามตัวนี่แหละ ที่มันกินขนมปังนะ ดูครับมาดูว่าจะใหญ่แค่ไหนนะอุ้ยดูพายน้ำดูพายน้ำ ดูพายน้ำบึกเหรอกระโห้เหรอ เขากระโห้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้พี่ อะไรก็ได้ตอนเนี้ย
Now we I think น้องผา say the semi carp semi carp is a big bigger uh, this species is a bigger uh, carp fish in the world.
Stop stop
All right.
Slowly.
Semi carp can go up to uh, more one hundred kilogram.
อ่า yes good slowly slowly.
All right.
นี่ถ้าขึ้นมาเป็นปลาดุกนี่ฮาเลยนะ อ่า
Oh,
semi carp semi carp กระโห้จริงๆฮะกระโห้จริง
ครับ
กระโห้ไทยเนาะ
วางใจไม่ได้นะ
nice fish, mate. This
อันนี้
steady on.
อ่าเดี๋ยว
อันนี้กระโห้ไทยใช่ไหม
โทษไทย
Steady as well.
กระโห้บ้านเรานะฮะก็คือบ้านเราอ่ะบ้านเมืองไทยเรามีปลาที่เป็นอันดับหนึ่งติดติดอันดับหนึ่งของโลกหลายชนิดมากนะ ไอตัวเนี้ยตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ เป็นปลาตระกูลปลาคาร์ฟที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ ก็คือปลากระโห้บ้านเรานี่เอง ส่วนปลาหนังที่ใหญ่สุดในโลกก็คือ ปลาบึกบ้านเราเหมือนกัน อ่า แล้วก็ปลากระเบนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมีปลากระเบนนะอ่า รู้สึกมีหกอันดับนะเพื่อนๆลองเปิด Google ดู อันนี้ถือว่ายังเล็กนะ นี่น้องน้องก็ยังเล็กนะ แต่ตอนนี้อะไรก็ได้ฮะ <laughs> กู ขึ้นมาสามกิโลกูยังดีใจเลยตอนนี้
You're not ready yet?
อืม มาตินไฟ
Oh, steady now.
นี่โชคดีนะว่าน้องผาบอกว่าลูกค้ามาตกหลายคนแล้วไม่ขึ้นนานแล้วตัวเนี้ย
Not over yet.
โอ้
เบรกเกี่ยวนิดเดียวด้วย
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮียนึกว่าหลุด
กูตกใจหมดเลย
เออ กูนึกว่าหลุด นึกว่าเอาแล้วความเครียดสั่งสมอีกแล้ว
กูตกใจหมดเลย
เฮียหาตั้งนาน รีบเอาขึ้นมาเลยผารีบเอาขึ้นมาเลย รีบเอาขึ้นมาเลยไม่ไหวแล้ว
ตกใจ
ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
Size of its mouth.
ขึ้นมาแล้ว
เอ้ยรอดแล้วกู ไม่ใช่อะไรหรอกพวกคุณรอดแล้ว
That's a big one.
อ่ากิโลกิโลเดาว่ากิโล
หกโลเจ็ด โล
Hey, you've up to
ประมาณหกเจ็ดโลนะแต่นี่คือไซส์เล็กของที่นี่นะ ครับ
How many kilo you think?
about บอกบอกสิบไปเลย
Ten. Ten kilo.
Yes, because they're too fat.
So it's twenty odd pound.
เรารู้กันแค่นี้นะ เราหลอกฝรั่ง ความจริงไม่ถึงสิบหรอกหกเจ็ดอะเราบอกให้มันดูเราเวอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเสียชื่อคนไทยนะฮะ อ่า you take take photo take photo เนี่ยนะโอ้โห โชคดีมาก คือเขาจับแบบได้นานแล้วล่ะ แต่ว่าผมผมไม่ได้มาเอานะ พอดีจังหวะนี้ผมมาเขาผมก็เลยเอาเสื้อไปเลยนี่ สวยไหมนี่เพื่อนๆดู โอ้คือผมมาที่นี่บ่อยอ่ะผมก็พอได้พอลงพอมาตกครั้งหนึ่งเขาจะให้เขาจะเขียนบัตรเอาไว้รับชิงโชคนะเออยิ่งมาตกบ่อยก็โอกาสที่จะได้ก็สูงนะครับนี่แกเลยให้แกเลย นี่หูหูหูเทค
Martin. Martin says.
นี่กลับบ้านแล้วนะ นี่คือเดินทางกลับบ้าน เอาแล้วแล้วหูหูมาตินอ่ะนี่คือเดินกลับบ้านแล้วนะ เอาเป็นว่านะคำถามสำหรับ อี พี ที่สี่สิบถามว่าปลาตัวเนี้ย สุดท้ายเนี้ย คือปลาอะไร <laughs> เอาง่ายๆเลย คนไหนอยู่ทนดูจนถึงสุดท้าย ตอบได้แน่นอนเออคำถามถามว่าปลาตัวเนี้ยคือปลาอะไรตัวสุดท้ายนะเออส่วนส่วนคำตอบเอ่อกิจกรรมจับฉลากนะครับสำหรับคนที่ตอบคำถามนะเดี๋ยวผมจะขอยกไปตอบเอ่อตอน อี พี ที่สี่สิบสองแล้วกันอ่ะไปจับฉลากที่ อี พี ที่สี่สิบสองนะครับอ่ะใครเล่นก็พิมพ์นะทายมาเลยทายมาเลยว่าบอกมาเลยว่าตัวเนี้ยคือปลาอะไรนะครับ ตัวเนี้ยตัวสุดท้ายที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยที่เขาเล่นอยู่เนี่ย อืมเห็นไหมเห็นมาเนี่ยเห็นไหมอ่ะเห็นแหละเห็นแหละเออผมไม่บอกชื่อด้วย ต้องดูเอง ดูแล้วทายมาอ่า
Small catfish.
นี่ปลาอะไรนะปลาอะไรอ่ะดูแบบมืดมืดมึนมึนเนี่ยอ่าทายกันมานะตอบได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนของรางวัลก็อยู่ต้นคลิปอยู่แล้วนะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเหนื่อยกันทุกคนเลยขอบใจมากผา
ครับขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณมากครับ แค่นี้แล้วกัน <laughs> บ๊ายบาย <laughs> โอเค